วัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะ วันนี้มาพบกับผมต๊อบรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาชมนะครับ อัปเดตสต็อก Navara นะครับ เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับ 4 คัน 5 คันรวดเลยนะสำหรับใครกำลังมองหา Navara นะครับ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ เป็นรถหน่วยงานทั้งนั้นเลยนะสำหรับ 4 คันที่ผมมัดรวมมาให้แล้วนะสำหรับ 4 คันนี้มีแครี่บอยด้านหลังมาให้นะครับ ปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 นะ เป็นตัว 2.5 EL รุ่นท็อปนะครับปี 19.20 เลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นนะครับ11,000 14,000นะครับ ประมาณ 14,000 15,000 18,000ประมาณนี้นะไม่เกิน 20,000นะครับสำหรับ 4 คันนี้ ใครกำลังมองหานะครับ Nissan Navara นะครับ บอกเลยว่ารถสภาพสวยทุกคันนะครับดูได้นะครับ เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับรถหน่วยงานยังไม่ทำการปรับสภาพใดๆนะครับ ผมมาถ่ายรีวิวให้พี่ๆดูก่อน มาอัปเดตให้พี่ๆดูก่อนนะครับ ดูป้ายทะเบียนนี้นะครับ 7336 นะครับ แล้วก็2 3547 7335 เป็นรถหน่วยงานหมดเลยนะครับ มาล็อตเดียวกันหมดเลยนะ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ได้ออปชันอะไรไปบ้างนะครับ ตัวเดียวกันนะครับเป็น 2.5 EL ทั้งคู่เลยนะ ทั้ง 4 คันเลยนะ ต่างกันแค่สีนะ ต่างกันแค่สีกับเลขไมล์แค่หลักพันต่างกันนิดเดียวนะครับ ราคาเท่ากัน 499,000 บาทนะครับ ถ้าฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 เท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์72 84 งวดนะ ผ่อนอยู่ 8,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาที่ด้านหน้ากันก่อน ไฟด้านหน้าจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วมาพร้อมไฟ daytime มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า ผมจะไปแบบไวๆเลยนะครับ บอกมาอัปเดตให้พี่ๆดูนะครับนี่แต่ละคันนะสภาพเป็นสภาพแรกเข้าทั้งนั้นเลยนะ มาดูคันขาวคันนี้ก่อนนะครับล้อแม็กนะครับหล่อๆแบบนี้นะ ได้เป็นสีดำยังไม่ทำการล้างขัดเคลือบสีหรือว่าทำสปาใด ๆ เลยนะ เป็นยางไปยะล้อเป็นแม็กขอบ 18 ยางปี 24 นะครับ ยางปีใหม่นะครับ นี่ดอกยางแน่นๆนะ เดี๋ยวเราทำการล้างปรับสภาพให้อยู่แล้วนะครับ ดูด้านภายในกันนะครับ ภายในนะครับ ถ้าตัว EL ได้เป็นเบาะหนังนะ ตัว EL จะได้เป็นเบาะหนังพวงมาลัย multifunction แล้วครบๆหน้าจอทัชสกรีนมาก็มาพร้อมกล้องถอยกล้อง 360 องศามีนะครับครบๆเลยคันนี้ให้ดูเลขไมล์นะ 14,000 โลนะครับ เลขไมล์น้อยมากนะครับ 14,000 โลมี cruise control ด้วย คุ้มมากนะเป็นตัว EL นะครับนี่เป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้มาพร้อมแคลรี่บอยนะครับ ผมมาให้ดูไวๆเลยนะ ไปแบบไวๆนะครับ แอร์หลังมีมาครบๆนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 เท่านั้นนะครับ ได้ Navara 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ รุ่น EL นะครับ ดูค่าฝุ่นนะครับ ยังไม่ทำการล้างใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้ดูแบบนี้เลยเรียวๆนะครับรับประกันโครงสร้างให้ทุกคันนะครับนี่ รับประกันโครงสร้างให้ทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะครับ ตรวจสอบพบเจอเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวน สามารถเข้าศูนย์เช็คได้ เช็คการกอมงกอไม้ได้หมดนะครับยางปี 24 หมดเลยนะครับ นี่ดูได้ยางลายเดียวกันหมดเลยปี 24 หมดเลยแม็กเหมือนกันหมดนะครับ สภาพบอกเลยว่าสวยทุกคันนะเป็นรถเข้ามาใหม่ ตัว EL เหมือนกันเลยนะครับ นี่ให้ดูนะครับ ตัว EL ก็คือออปชั่นมาครบเหมือนกัน คันนี้ไมล์ 14,000เหมือนกันนะครับ ไมล์ 14,000รับประกันไมล์แท้แน่นอนนะ แล้วดูแผ่นเพจนะครับ เดิมๆนะครับ เลขตัวเครื่องเลขตัวถังเดิมๆนะครับ รับประกันให้นะครับ หัวนงหัวน็อตแต่ละคันนะครับ นี่สวยใสกิ๊บๆแบบนี้นะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับ ให้รีวิวให้พี่ๆดูแบบสดๆแบบนี้เลย แอร์หลังมีมาครบเหมือนกันเป็นตัวเดียวกันหมดเลยนะ 2.5 EL นะครับ นี่ คันนี้เหมือนกันนะครับคันนี้นี่ปี 19.20 หมดเลยมาล็อตเดียวกันหมดเลยนะสำหรับใครกำลังมองหา Nissan Navara Black Edition นะครับสีดำก็มีนะครับสีดำเทาสีขาวดำนะครับขาวสติกเกอร์ดำแล้วก็เทาดำนะ มีเข้ามา5คันนะแต่อีกคันนึงจะเป็น cab นะแต่ผมมารีวิวให้พี่ๆดูเป็น4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้และรุ่น EL รุ่นท็อปหมดเลยนะครับนี่ให้ดูเดี๋ยวพามาดูคันนี้กันนะครับคันนี้สวยขนาดไหนไมล์เท่าไหร่นะครับ ตัวเดียวกันหมดเลยนะครับมาพร้อม Smart Entry นะครับนี่คันนี้ไมล์18,000นะครับไมล์18,000ไมล์น้อยมากนะครับบอกได้เลยไมล์น้อยมากมีกุญแจสำรองให้ครบนะครับไม่ต้องห่วง มีกุญแจสำรองให้ครบนะครับกุญแจเป็น keyless แบบนี้แล้วเป็นรถหน่วยงานกุญแจสำรองเข้าศูนย์ maintenance ตลอดนะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้หมดนะครับด้านภายในนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูคันนี้ดีกว่า สตาร์ทให้ดูอีกคันให้สักคันหนึ่งนะคันนี้เป็น push start เหมือนกันนะ นี่ สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับไมล์แท้นะครับ14,000 โลเท่านั้นนะครับสวยๆแบบนี้หน้าจอนะครับนี่นะเดี๋ยวให้ดูกล้องหลังนะครับเดี๋ยวผมให้ดูกล้องหลังนะนี่กล้องหลังมีเส้นกระยะมีกล้อง360มีนะครับคุ้มมากนะแล้วก็จะมีกระจกมองหลังตัดแสงออโต้แล้วเรียบร้อยนะครับภายในนะครับด้านบนสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับสวยทุกคันนะผมกล้ารับประกันโครงสร้างทุกให้ทุกคันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะครับนี่ให้ดูหัวน็อตสภาพหัวน็อตสวยๆแบบนี้นะผมขออนุญาตดับรถก่อนนะครับ ให้ดูได้หมดทุกคันมีกุญแจสำรองทุกคันนะครับเป็นรถหน่วยงานทุกคันนะครับมีแอร์หลังครบๆนะครับตัว EL นะครับภายในกว้างสะอาดสะอ้านนะครับล้อแม็กนะครับสวยทุกคันดูได้นะครับนี่ รีบตัดสินใจนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน 8,000 เท่านั้นนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับคันนี้สวยมากๆนะครับนี่ล้อแม็กสีดำนะครับแม็กขอบ18ยางปี 2024 นะครับ ให้ดูโดยรวมนะครับแต่ละคันสวยขนาดไหนนะเลือกสีได้เลยนะครับเป็นตัว EL เหมือนกันไมล์หลักหมื่นเหมือนกัน11,000 12,000มันมีเข้ามาเยอะนะใครอยากได้ไมล์ประมาณเท่าไหร่นะแจ้งผมเข้ามานะครับนี่สีขาวแบบนี้ก็สวยนะสีขาวจะมี2คันนะสีขาวแบบนี้นะแล้วก็เป็นสีเทาดำแบบนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับแต่ละคันสวยแค่ไหนนะครับ มาดูห้องเครื่องแต่ละคันกันนะเป็นเครื่องยนต์4สูบหมดทุกคันนะครับตัวเดียวกันนะครับ DDGI VGS Turbo นะครับ 2,500 cc นะครับ163 แรงม้านะเป็นห้องเครื่องสภาพแรกเข้าหมดเลยนะครับยังไม่ทำการปรับสภาพใดๆนะครับนี่ห้องเครื่องสภาพสวยปิ๊งนะเดี๋ยวทำการปรับสภาพให้อยู่แล้วนะครับแผ่นกันความร้อนด้านบนอยู่ในสภาพดีแล้วดูคันด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาได้ทุกคันนะครับผมพาดูทุกคันเลยนะ สภาพ body นะครับต้องเดิมๆทุกคันนะผมรับเข้ามาบอกเลยว่าสวยมากๆนะบริษัทเพชรยนต์เราคัดคุณภาพรถเกรด A แน่นอนนะครับให้ดูได้ทุกคันมาคันถัดมานะครับสวยเหมือนกันนะสวยทุกคันนะไมล์หลักหมื่นนะครับรับประกันไมล์แท้ไม่มีกอไมล์แน่นอนนะครับนี่นะครบๆเลยนะครับสภาพบอกเลยว่าสวยปิ๊งทุกคันนะครับคัดเกรดเข้ามาแน่นอนนะครับราคาแค่ 499,000 บาทนะแผ่นกันความร้อนด้านบนนะฝากระโปรงก็เดิมๆทุกคันเลยนะผมรับประกันให้ทุกคันเลยนะแต่ละคันมาดูได้นะผมเปิดให้พี่ๆดูแบบนี้แล้วนะครับมาทดลองขับได้มาดูรถจริงมาเดินชมบรรยากาศก่อนได้ก่อนปรับสภาพนะบอกเลยนะถ้าผมมารีวิว ให้พี่ๆดูหลังการปรับสภาพนะไม่น่าทันนะน่าจะติดจองแล้วนะบอกเลยนะพี่ท่านไหนเห็นคลิปนี้แล้วรีบตัดสินใจรีบจัดรีบจองกันก่อนได้นะครับหัวนงหัวน็อตสวยใสแบบนี้นะครับนี่แผ่นกันความร้อนด้านบนอยู่ในสภาพดีนะครับพร้อมใช้งานหล่อๆแบบนี้นะครับนี่ ฝากระโปรงเดิมๆทุกบานนะครับมีมอกทุกบานนะครับมีทุกมอกทุกบานให้ดูได้หมดนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆใสๆปิ๊งๆแบบนี้นะครับนี่ โคตรเดิมผมบอกเลยรถสวยคัดคุณภาพเกรด A เท่านั้นนะครับดอกเบี้ยถูกนะครับเริ่มต้น 2.79 เท่านั้นนะครับหัวน็อตด้านนี้เหมือนกันคันนี้ดูคันนี้ก็สวยนะสวยทุกคันไมล์หลักหมื่นทุกคันนะครับแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับบอกเลยว่าเช็ค ให้มากกว่า247รายการแน่นอนนะครับหัวน็อตนะครับนี่สวยทุกคันนะดูได้นะครับผมบอกเลยนะแผ่นกันความร้อนด้านบนในสภาพดีนะครับทุกคันเลยนะให้ดูได้หมดแบบนี้เลยนะแรกเข้าจริงๆนะครับแต่ละคันนะครับหัวนงหัวน็อตสวยใสห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ เดี๋ยวทำการล้างปรับสภาพให้อีกทีนึงอยู่แล้วนะครับก่อนส่งมอบถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับคันไหนติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ 062-269-0550 นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยพี่ๆท่านไหนนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเซ็นเอกสารที่บริษัทเรานะผมมีบริการ พี่ๆไฟแนนซ์นะครับวิ่งไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะครับฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายอาชีพไหนก็สามารถออกได้นะครับดอกเบี้ยถูกเริ่มต้น 2.79 นะครับ เป็นปี 2019 จดทะเบียนปี 20 นะครับตัว 2.5 EL รุ่นท็อปมี 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้มีกล้องรอบคันครบๆเลยคันนี้นะยางปีใหม่ปี 24 ทุกคันนะเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับสนใจอย่าลืมติดต่อผมมานะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้ถ้าพี่ๆท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกรับรถนะผมมีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะครับดอกเบี้ยถูกเริ่มต้น 2.79 นะผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปีเลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 7 ปีอยู่ 8,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจอย่าช้านะครับมีเข้ามาน้อยนะสำหรับล็อตนี้มีแค่ 5 คันนะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจรีบจัดรีบจองกันก่อนได้นะครับจองก่อนนะครับมีสิทธิ์ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไรกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนไว้ให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ